สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ ค่ะเมื่อวานนี้ก็เป็นมื้อแรกเนาะค่ะพี่น้องหลังจากเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะก็ได้ไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะพวกเฮาก็ได้เริ่มเห็นภาพเดิมๆที่พวกเฮาคุ้นเคยกลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะก็คือภาพที่อีหลาขอพรหน่อยๆก่อนจะขึ้นทำการแสดงทั้งเวทีเนาะค่ะค่ะหลังจากนั้นอีหลาก็ยังได้ไปขอพรแม่นุชอีกค่ะพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี้แม่นุชก็ได้ไปดูแลวงเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ไปให้กำลังใจทีมงานค่ะค่ะอีหลาก็ได้ไปขอพรแม่ค่ะพี่น้องค่ะด้วยความแต่งตัวของลูกสาวเนาะค่ะพี่น้องลูกสาวก็แต่งตัวเป็นตาฮักแม่นุชก็อ้อนซ่อนลูกสาวหลายค่ะพี่น้องค่ะย่องย่องลูกสาวว่าลูกสาวแม่สวยค่ะพี่น้องจับกล้องขึ้นมาถ่ายรูปลูกสาวเลยค่ะพี่น้องเป็นตาฮักค่ะค่ะเมื่อวานนี้เนาะค่ะเป็นภาพประทับใจที่หลายๆคนก็คุ้นเคยดีแล้วเนาะค่ะพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อวานนี้ก็เป็นมื้อแรกที่เริ่มต้นขึ้นมาแล้วค่ะหลังเปิดฤดูกาลเนาะค่ะนอกจากนั้นก็ยังเห็นภาพที่ทรงโตอีหลาขึ้นลิฟต์เนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่จะไปทำการแสดงภาพตรงนี้เราเห็นยามใดก็ขึ้นฮอดครูเอเนาะค่ะพี่น้องค่ะปกติครูเอก็จะไปส่งลูกสาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปดูแลความเรียบร้อยของชุดของผมก่อนที่ลูกสาวจะขึ้นทำการแสดงค่ะพี่น้องค่ะไปส่งลูกสาวขึ้นลิฟต์กดลิฟต์ให้ลูกสาวเนาะค่ะค่ะเห็นภาพนี้แล้วก็ขึ้นฮอดครูเอค่ะพี่น้องเอ่อ เอฟ ซี หลายๆคนก็ได้เข้าไปคอมเมนต์คือกันเนาะค่ะพี่น้องว่าขึ้นฮอดครูเอค่ะเป็นภาพที่ พวกเฮาเฮ็ดให้พวกเฮานึกถึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะนึกถึงความเป็นตาฮักของครูเนาะค่ะตอนนี้เพิ่นก็ไปสวรรค์แล้วค่ะพี่น้องค่ะไปสู่สุคติแล้วเนาะค่ะไปสบายแล้วค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นอีหลาก็ได้ขึ้นทำการแสดงเลิกแน่เนาะค่ะพี่น้องเมื่อวานนี้เพราะว่าก็เป็นมื้อแรกค่ะที่จะออกทำการแสดงค่ะพี่น้องค่ะเรื่องหลายๆอย่างเนาะค่ะก็ยังบ่ลงโตอย่างเวทีเนี่ยค่ะเมื่อวานนี้ก็ถ่าเวทีเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง อ่าก็หลังจากนั้นเนาะค่ะก็พอเสร็จจากการทำการแสดงแล้วค่ะพี่น้องค่ะอีหลาก็ได้เดินทางกลับจังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะพี่น้องส่วนมื้อนี้ค่ะก็ได้เดินทางเข้ากรุงเทพค่ะเพื่อที่จะไปถ่ายถ่ายละครเนาะค่ะพี่น้องไปถ่ายละครเรื่องสงครามหมอลำของช่องบ้านสามสิบเอ็ดค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ก็ไปถ่ายอยู่ที่คลองเจ็ดเนาะค่ะเป็นเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้องค่ะหลายๆคลิปของพ่อนนท์แล้วก็ของทีมงานเนาะค่ะของเตียนวลเตียวบอสโจเนาะค่ะแล้วก็ของทีมงานหลายๆคนเพิ่นก็ได้ถ่ายให้เบิ่งค่ะเมื่อสักครู่นี่ค่ะวางบ่ดนมานี่นะคะพี่น้องกับอีหลาก็ขึ้นเช็คเต้าเนาะค่ะก็เป็นภาพเหมือนทำการแสดงอีหลีเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็บอกว่าจะลั่นงานลั่นไปเรื่อยๆกับพี่น้องเขาก็จะถ่ายเป็นฉากๆไปเนาะค่ะ ส่วนละครค่ะพี่น้องป้าแขกเชื่อว่าหลายๆคนค่ะพี่น้องค่ะหลายๆคนที่กลับเข้ามาเฮ็ดอีหยังแบบเดิมๆเลยค่ะเป็นต้นว่าเบิ่งหนังเรื่องคายอ้อจังซี่นะคะพี่น้องหลายๆคนนี่ประมาณยี่สิบ สามสิบปีสี่สิบปีก็ยังมีเลยค่ะพี่น้องที่บ่เคยเข้าโรงหนังเลยเนาะค่ะก็ได้กลับมาเข้าโรงหนังย้อนหนังเรื่องคายอ้อค่ะพี่น้องค่ะเขาไปให้ กำลังใจของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะไปเบิ่งบทบาทของลูกสาวในหนังเรื่องคายอ้อค่ะพี่น้องค่ะหลายคนมากป้าแขกก็สามสิบกว่าปีเขาไปได้เข้าโรงหนังค่ะพี่น้องก็ได้เข้าโรงหนังย้อนหนังเรื่องคายอ้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะแล้วส่วนละครค่ะพี่น้องป้าแขกเชื่อเลยค่ะเชื่อแน่เลยค่ะพี่น้องว่า หลายๆคนก็จะมีค่ะพี่น้องว่าบ่ได้เบิ่งละครเลยค่ะโดยเฉพาะป้าแขกนี่ป้าแขกบ่ได้เบิ่งละครเป็นเรื่องเป็นราวละครบางเรื่องเนาะค่ะมีประมาณสามสิบตอนหรือยี่สิบกว่าตอนป้าแขกจะเบิ่งอยู่แค่ครึ่งตอนค่ะพี่น้องคือสรุปละป้าแขกบ่เบิ่งละครมาประมาณยี่สิบปีค่ะพี่น้องส่วนหลายก็เบิ่งข่าวเบิ่งสารคดีเบิ่งหยังไปจั่งซี้แล้วก็ก็เซาค่ะพี่น้องส่วนละครช่องวันเนาะค่ะที่อีหลาไปทำการแสดงนี่เนาะค่ะที่อีหลาไปร่วมแสดงกับพ่อโจนำเนี่ยเนาะค่ะ ค่ะที่เป็นละครเนี่ย อ่าเพิ่นก็ฉายมาหลายมื้อแล้วหลายมื้อหลายตอนแล้วเนาะค่ะป้าแขกเพิ่งเบิ่งมื้อนี้ค่ะพี่น้องเพิ่งเบิ่งมื้อนี้เป็นมื้อแรกค่ะแล้วก็เป็นตอนแรกที่เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเนาะค่ะอีหลาเข้าฉากมีพ่อโจเข้าฉากค่ะพี่น้องเชื่อว่าหลายๆคนก็จะเป็นคือป้าแขกกับพี่น้องเขาไปเบิ่งบทบาทอีกบทบาทหนึ่งของลูกสาวเนาะค่ะในการแสดงละครกับพี่น้องค่ะอีหลาก็แสดงได้ดีเนาะค่ะพี่น้องก็เป็นตาฮักดีค่ะค่ะก็สลับมาเบิ่งกับคลิปที่มื้อนี้เพิ่นก็ไปถ่ายเนาะค่ะพี่น้องไปถ่ายละครค่ะซึ่งเป็นเวทีจริงของสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้องพี่น้องหลายๆคนก็สิเป็นคือๆกันเนาะค่ะตั้งแต่ติดตามลูกสาวเนาะค่ะติดตามเป็น เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องติดตามเป็น เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆอย่างเนาะค่ะพี่น้องที่บ่เคยเฮ็ดที่ทิ้งมาโดนแล้วค่ะพี่น้องก็ได้กลับมาเฮ็ดอีกเทื่อนึงเนาะค่ะบ่ว่าลูกสาวบ่ว่าอีหลาอุ๋งอิ๋งจะไปเฮ็ดอีหยังก็ตามบทบาทใดก็ตามเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ติดตามเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่อีหลาไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ล่ะค่ะความฮักความแพงที่มีให้ลูกสาวค่ะพี่น้องบ่ว่าลูกสาวสิเฮ็ดอีหยังก็ตามติดตามเบิ่งติดตามสนับสนุนกันตลอดเลยเนาะค่ะ ส่วนในเพจของลำเพลินสตอรี่เนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้เขียนข่าวเกี่ยวกับน้องใหม่ใต้ดาวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะพี่น้องนั่นก็คือน้องวันใหม่อนันตยาค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้เขียนข่าวว่า วันใหม่อนันตยาเด็กสาววัยสิบสามปีเฉิดฉายเปล่งประกายบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับแทบจำไม่ได้น่ารักสวยงามโดดเด่นด้วยความสามารถพร้อมเปล่งประกายเป็นเพชรเม็ดงามของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าอย่างตีค่ะเพราะว่าน้องอ่ะแต่งตัวขึ้นมากเลยค่ะพี่น้องค่ะถ้าบ้านเฮาก็เอิ้นว่าค่ายอ่อดีเนาะค่ะค่ายอ่อจับค่ะพี่น้องสวยมากเมื่อคือเด็กน้อยสิบสามปีเลยค่ะพี่น้องเหมือนเด็กน้อยสิบแปด สิบเก้าปีเลยค่ะเหมือนเป็นสาวเต็มโตมากเลยค่ะสวยค่ะพี่น้องสวยจนจำบ่ได้เลยรู้สึกว่าน้องไปเปลี่ยนสีผมนำเนาะค่ะพี่น้องเปลี่ยนสีผมออกเป็นสีทองๆเนาะค่ะยังแต่งตัวขึ้นไปซะละค่ะพี่น้องถูกไฟแสงสีเนาะค่ะพี่น้องไฟส่อง สวยมากค่ะพี่น้องแต่เมื่อวานนี้ขึ้นทำการแสดงเนาะค่ะพี่น้องน้องก็ได้รับน้องก็ประสบอุบัติเหตุค่ะพี่น้องช่วงทำการแสดงค่ะช่วงแล่นขึ้นไปทำการแสดงเนาะค่ะได้ยินว่ารองเท้าพลิกเอ่อสะดุดค่ะพี่น้องสะดุดว่าพื้นมันบ่เสมอกันน้องบอกว่าน้องให้สัมภาษณ์เนาะค่ะว่าพื้นบ่เสมอกันเฮ็ดให้สะดุดล้มกับพี่น้องค่ะก็บ่ฮู้ว่าไปเกี่ยวกับอีหยังเนาะค่ะขาได้แผลเลยค่ะพี่น้องค่ะช่วงทำการแสดงก็เลือดไหลอาบลงมาเลยค่ะพี่น้องต้นมื้อนี้น้องก็ได้เดินทางเข้ากรุงเทพคือกันค่ะพี่น้องเดินทางเข้ากรุงเทพกับทีมงานเนาะค่ะพี่น้องก็ทีมงานหลายๆคนเพื่อที่จะไปทำการแสดงในการเข้าฉากละครของสงครามหมอลำเนี่ยแหละค่ะพี่น้องค่ะเมื่อมื้อนี้ค่ะแล้วก็หลายๆคนก็เป็นห่วงค่ะเข้าไปคอมเมนต์ในช่องต่างๆเนาะค่ะว่าน้องควรจะไปซื้อยามากินเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้น้องก็ขาบวมค่ะจังใดก็ขอให้น้องใหม่เนาะค่ะพี่น้องน้องใหม่หายเร็วๆค่ะพี่น้องค่ะน้องก็บอกน้องก็เก่งมากค่ะน้องบอกสู้สู้ค่ะซ้ำนี่เอ่อทนได้ค่ะพี่น้องแต่น้องก็ยังย่างขากระเพกอยู่ค่ะพี่น้องก็เป็นตาลิโตนอยู่เนาะค่ะแต่ว่าก็สู้ค่ะค่ะน้องอ่ะใจสู้ค่ะเด็กน้อยแค่สิบสามปีบ่คิดว่า ใจจะเข้มแข็งขนาดนี้ค่ะพี่น้องบ่คิดว่าจะสู้ขนาดนี้ค่ะพี่น้อง ส่วนทีมงานเนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นก็ถ่ายละครค่ะถ่ายละครของช่องวันต่อพวกเฮาก็จะได้ติดตามละครช่องวันต่อไปเนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่จะติดตามเบิ่งบทบาทของอีหลาอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็มื้อนี้ก็เป็นทีมน่าจะทีมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปหลายเนาะค่ะพี่น้องว่าแต่ละคนนี่จะได้เข้าฉากหลายหน่อยตำใดเนาะค่ะพี่น้องพวกเฮาก็จะได้ติดตามอีหลาในอีกบทบาทนึงในอีกช่องทางนึงเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้ก็สิบ่เหงาแล้วล่ะค่ะพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เนาะค่ะ ไหนจะเบิ่งตามคลิปที่ลูกสาวไปแสดงงานต่างๆอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะไหนจะเบิ่งละครติดตามเบิ่งละครที่ลูกสาวมีบทบาทอีกบทบาทหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง ก่อนจบคลิปเนาะค่ะป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าแขกเด้อค่ะป้าแขกก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ